สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานออนซอนพบกับผมบ่าวต่าเมืองสกลเช่นเคย วันนี้ก็เป็นเมื่อวันที่ 17 นะครับ 17 ตุลา นะครับ หวย บ่ถูกหวยเลยเบิกอะต้อง ทำงานกันต่อไปครับ พี่น้อง วันนี้บ่าวตาก็มาตัดปาล์มนะครับเนาะ ก็เช่นเคยครับบ่าวตาก็อยากให้เบิ่งพื้นที่ ของบ่าวตานะครับเป็นพื้นที่หิน ลูกรังนะครับ 95% นะครับแต่ว่าจะมีเป็นพื้นที่ดินทรายอยู่น้อยนึงทางใต้พูนนะครับ มีอยู่นิดเดียวประมาณ บ่ถึงไร่หรอกครับพื้นที่เป็นดินทรายนอกนั้นก็เป็นหินลูกรังนะครับ ตามที่ท่านได้เห็น ก็พอมีในตัดอยู่ครับ อันนี้มันจะเป็นพันธุ์ GS 500มาเลนะครับตระกูลมาเลนะครับตรงนี้ ตระกูลมาเล ซุกเลยครับนี่ล้วงมาตรฐานโรงงาน นะครับ ก็เป็น ปลายฤดูของปาล์มน้ำมันนะครับบ่าวตาบอกเลยว่าคนทำปาล์มน้ำมันก็อาจจะรู้ดีนะครับว่าช่วงนี้เป็นปลายฤดูของปาล์มน้ำมันแล้วครับปาล์มก็เริ่มจะเบาบางลงนะครับบ่เต็มข้อคือช่วงเดือน มีนาเมษาถึงพฤษภานะครับแต่ว่าต้นที่มันเต็มข้อเนี่ยก็มีนะครับท่านผู้ชม มันก็มีอยู่ แล้วก็จะมีดอก มันจะมีดอกตัวผู้ออกมาเป็นเรื่องปกตินะครับของปาล์มที่บ่มีระบบน้ำแล้วก็ มีแต่หินลูกรังที่นะครับผม เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมถ่ายให้เห็นดินผมตลอดนะครับ การปลูกนี่ เป็น GS 500มาเลยครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งซีลาดครับบัดนี้ เดี๋ยวซีลาดจะเป็นทางเทิงนู้น ตามไปเลย ข้ามมาครับข้ามมาบ่ไก่ครับจะมาพ่อครับ ซีลาดนะครับผมอันนี้จะเป็นซีลาด ตัวนี้จะเป็นซีลาดอีลิทนะครับตัวนี้ ซีลาดอีลิท เพิ่งออกครับเพิ่งออก ได้บ่กี่เดือนนะครับตัวนี้เพราะว่ามันเบิด รุ่นไปแล้ว ตั้งแต่เดือนน่าจะ กรกฎาบ่หรือสิงหาแล้วครับที่มันเบิดไปแล้วมันออกมาใหม่กำลังจะได้จังหน่อยก็ได้ตัดแล้วครับ ฝั่งนั้นจะเป็นเย็นฮารอยมาเลนะครับเบิ่ง สูงนะครับต้นจะสูงกว่าเย็นฮารอยมาเลนะครับตัวนั้นก็สูงครับแต่ สำหรับซีหราดเนี่ย มันจะเตี้ยนะครับ <laughs> จะเตี้ยนะครับเตี้ยกว่ากันหลายครับ นี่ครับส่วนนี้ก็เพราะ นี่ครับมันก็มี มันก็ออก แทงหมากมาเรื่อยนะครับ นี่ความพิเศษของซีหราด ย้อนเสียงครับท่านผู้ชม พื้นที่ผม นะครับ เป็นหินลูกรังนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็เริ่มออก หมากมาประเจาะประแจ้แล้วครับผม นี่คือความทนแล้งของ ซีหราดนะครับ ความแตกต่างระหว่างสองสายพันธุ์นี้ก็คือ ซีหราดต้นเตี้ย ทางสั้นลูกดกนะครับผม บ่าวต่าปลูกอยู่ที่7 เมตร 50นะครับ ก็ยังให้ผลผลิตดีเลยครับนี่ครับต้นเตี้ยครับ อายุซ้ำกันนะครับกับเจ็ด500แต่ว่าต้นเตี้ยกว่ากันหลายครับ นะครับ ออกมาเห็นบ่ท่านผู้ชม เบิ่งดินกันซัดๆจะๆเลยครับท่านผู้ชมมีแต่หินลูกรังทั้งนั้นเลยครับนี่ บ่มีระบบน้ำนะครับเด้อ สำหรับพันธุ์นี่ ซีหราดนะครับซีหราด ตัวนี้จะเป็นซีหราดอีลิทเด้อครับผม ซีหราดมิเลเนียมมาอยู่ฝั่งนู้น พายเบิ่งอีกครับ ย้อนแสงจะหน่อยเลยท่านผู้ชม เบิ่ง บ่าวต่าบ่มีระบบน้ำนะครับผมหดอยู่ครับปีแรกเพื่อให้ต้นมันใหญ่นะครับ หลังจากนั้นผมก็ปล่อยเลยนะครับ นี่จะเป็นซีหราด อีลิทนะครับคือกัน เดือนนี้ก็เป็นเดือน ตุลานะครับ17ตุลานะครับผม นะครับ ลูกดกต้นเตี้ย ทนแล้งเป็นพันธุ์ที่ทนแล้ง ได้ดีนะครับผม พันธุ์ที่ทนแล้งได้ดีมาก นี่ก็เป็นซีหราด อีลิทเช่นเดียวกันนะครับผมเบิ่งครับ ให้เบิ่งใกล้ๆ นะครับ อันนี้ เป็นเรื่องปกติครับที่มีดอกตัวผู้ออกมานะครับ สำหรับปาล์มที่ อยู่ตั้งบนที่ที่ราบสูงนะครับ ที่เนินสูงหรือที่ดอนนะครับที่เขาเอิ้นว่าที่ดอนนะครับ นี่ครับหินลูกรังทั้งนั้นครับผม นะครับ ครับพันธุ์นี้ก็ ผมได้นำมาจาก นั่นแหละครับ บริษัท สยามอิลิทนะครับ พันธุ์นี้ โดยเพิ่นก็ร่วมมือพัฒนาแล้วก็ทำการวิจัยกับ อุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มหรือยูพอยต์นะครับ เป็นบริษัทอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มระดับต้นๆของประเทศไทยนะครับผม เพาะเอง ผมสั่งเมล็ดงอกมาเพาะเองนะครับท่านผู้ชม นี่คือฝีมือการเพาะเองของผมนะครับ สั่งเมล็ดงอกจากโรงงานมาเพาะเองนะครับ ก็ อยากให้เบิ่งนะครับ ว่าพื้นที่นี้มัน แห้งแล้งนะครับ แห้งแล้งเลยครับ แต่ว่าต้นก็สมบูรณ์ดีนะครับท่านผู้ชม ผมจุปลูกอยู่ที่7เมตร50คูณ7เมตร50นะครับเนี่ยครับ ก็ยังให้ผลผลิตดีๆนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่เอาไปปลูกแล้วก็ ปลูกในระยะมาตรฐาน8เมตร50ถึง9เมตรนี่ก็น่าจะดีกว่านี้นะครับผม เพราะว่าตาก็ทุนน้อยนะครับ พื้นที่ก็น้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาข้ามฟากไปเบิ้ง ซีหราด มิลเลนเนียมกันนะครับอันนี้ไปเลยครับ ข้ามฟากมาบ่ไกลครับก็มาเจอกับซีหราดมิลเลนเนียมนะครับ กำลังแทงมากขึ้นมาใหม่นะครับท่านผู้ชม นะเห็นบ่ครับ แต่ผ้านี้ผมก็จะปล่อยหกนิดหน่อยนะครับ เพราะมันแห้งแล้งคักนะครับต้องปล่อยหญ้าให้มัน คุมพื้นที่ในจังหน่อยนะครับ เพื่อป้องกัน รักษา ความชื้นในหน้าดินนะครับท่านผู้ชม นะครับ มันกำลังออกครับช่วงนี้กำลังออกมาจอมาแจะนะครับ อาจจะได้ตัดอยู่ประมาณกุมภาหรือมีนาเป็นอย่างซ่านะครับ แถวนี้ นี่ครับ แทงหมากขึ้นมาใหม่แล้วครับ อันนี้คือน่าจะว่างเดือนกว่านึงมั้งครับหมากนี่มันยังน้อยอยู่ครับ เดี๋ยวมันก็พัฒนาการของมันน่าจะได้ตัดอยู่ตัดขายอยู่ประมาณเดือนกุมภาหรือมีนาไปแล้วครับนี่ อันนี้จะเป็น ซีหราด มิเลเนียมนะครับ ทรงต้นก็คล้ายๆกันกับซีหราดอิลิทนะครับ แต่ว่าซีหราดอิลิทนี่จะต้นใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทลายจะกลมนะครับ ดูจากสวนของผมนะครับ เปรียบเทียบจากที่ผมปลูกอยู่ทางอิลิททางมิเลเนียมนะครับ นั่นจะเป็นอยู่ประมาณนี้ นะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นมิเลเนียมนะครับผม กำลังขึ้นมาแล้วครับ นะครับ เอาละครับ ผมจะไปตัดปาล์มต่อก่อนครับ นี่ครับ หินลูกรัง นะครับ ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับปาล์มนะครับ ปัญหาหรือว่ามันเป็นจังใดนะครับ ลักษณะผิดปกติใดก็โทรมาสอบถามบ่าวต้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับผม อยู่ในคลิปนี้แหละครับ แล้วก็ท่านใดที่อยากสอบถามเรื่องสายพันธุ์นะครับ ก็โทรมาสอบถามบ่าวต้าได้นะครับ เดี๋ยวบ่าวต้าจะให้อธิบายให้นะครับ โดยความรู้ของบ่าวต้านะครับ ก็คืออธิบายให้ฟังแบบบ้านๆนะครับ บ่ได้เชิงวิชาการไปนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ใครที่อยากจะสอบถามก็โทรเข้ามาได้นะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ในคลิปนี้แหละครับ ว่าสายพันธุ์นี้มันข้อดีข้อด้อยเป็นยังไงนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับสายพันธุ์อื่นเนาะ แล้วก็อันนี้ผมบอกเลยว่าปลูกในที่ดอนนะครับ แล้วก็หินลูกรังซ้ำนะครับนี่ ก็ยังต้นงามนะครับ มันจะบ่ค่อยมีก้านแห้งก้านตายนะครับ หรือโทรมนะครับ เพราะว่าเป็นพันธุ์ที่ทนแล้งมากๆเลยครับพันธุ์นี้ เอาละครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเกษตรอีสานออนซอน พบกับผมบ่าวต่าเมืองสกลได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ